สวัสดีค่ะผู้ติดตามทุกๆคนเรายอเสรีฟ้าจังกระเทยไทยในญี่ปุ่นโยโกซอฟ้าจังเดสจุปูจุปูยศชาค่ะฟ้าจังมาอีกแล้วนะคะผู้ติดตามทุกๆคนและ KFC ทุกๆคนนะคะสบายดีไหมคะอ๋อช่วงนี้ช่วงเย็นนะคะก็เมื่อตอนเช้าก็ได้อัดคลิปคุกกี้ฮัลโหลคิตตี้ไปแล้วนะคะก็ พอตกช่วงเย็น <laughs> ไปทำธุระมาแล้วกลับมานอนกลางวัน รอนผมหายหมดเลยหน้าเยอะหมดเลยอ๋อเดี๋ยวก็อัดคลิปนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะอาบน้ำนอนแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็เรียนเรียนเรียนมีเรียนก็จะไม่ได้อัดคลิปแล้วนะคะจะมาอัดคลิปอีกทีก็วัน พฤหัสศุกร์เสาร์หรือไม่ก็ศุกร์เสาร์เนี่ยแหละค่ะนะคะถ้าไงก็รอๆกันนะคะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงคลิปนี้นะคะโอ๊ยคันคันคัน ตามสัญญานะคะฟ้าจังเคยทำคลิปแบบนี้มาแล้วนะคะแต่ว่า มีหลายๆคนแบบว่าขี้เกียจไปกดย้อนหลังโอเคฟ้าอัดให้แต่ในเมื่อจริงๆปกติแล้วฟ้าจะไม่ชอบทำคลิปอะไรซ้ำๆกันนะคะมันซ้ำซากมันดูไม่ work อะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าแต่ว่าที่อัดซ้ำเพราะว่ามันมีอะไรที่เด็ดกว่าคลิปเก่าถึงได้อัดซ้ำโอเคค่ะนะคะนั่นก็คือมันเกี่ยวกับน้ำอัดลมค่ะโอ้ ฟ้าบ้านฟ้าจังก็จะทานน้ำอัดลมทีขวดหนึ่งกี่ลิตรเนี่ย2 ลิตรหรือเปล่าอย่างนี้นะคะนั่นก็คือที่เห็นอยู่นี่ก็คือเขาเรียกว่าฝาจุกเก็บแก๊สน้ำอัดลมนะคะคลิปที่แล้วเนี่ยอัดแบบนี้ไว้แบบบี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 บปุ๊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 บอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็ ฟังดูนะ โอ้มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็พอดื่มเทเทเทใส่แก้วแล้วดื่ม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 แล้วก็ปิดแล้วก็ คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะลำบากนะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมันจะลำบาก เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็ยังมีแก๊สอยู่แต่ว่าจันจันนี่เลยฟ้าจังมีอันนี้มาใหม่มันเป็นฝาจุก เก็บแก๊สน้ำอัดลมเหมือนกันอีกเช่นกันนะคะแต่ว่ามันเป็นอย่าเพิ่งแกะเป็นแบบรูปแบบใหม่นั่นก็คือ มันก็น่าใช้อ่ะอ๋อมันมีฝาแกะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เอาออกมาแล้วนี่มันจะเป็นรูปลักษณะนี้เย้ แต่วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนภาษาญี่ปุ่นก่อนนะ2 นาทีแล้วรีบๆนะคะมันจะเขียนว่า 炭酸が抜けたら炭酸飲料じゃないじゃないดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ炭酸が抜けたら炭酸飲料じゃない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 แปลว่า ถ้าไม่มีแก๊สถ้าแก๊สมันหายไปมันก็ไม่เรียกว่าน้ำอัดลมละสิประมาณนั้นนะคะ ถ้าแก๊สมันหายไปมันก็ไม่เรียกว่าน้ำอัดลมละสินะคะ炭酸แปลว่าแก๊สคาร์บอนิกที่มันอยู่ในน้ำอัดลมน้ำอัดลมมันจะมีแก๊สใช่ไหมคะเขาเรียกว่าแก๊สเขาจะใส่ก๊าซคาร์บอนิกนะคะแล้วก็คือ炭酸が抜けたらแปลว่าถ้าแก๊สมันหายไปถ้าแก๊สคาร์บอนิกมันหายไป ทางซัง อิงชกอิงเรียวจะน่ายมันก็ไม่ใช่น้ำอัดลมละซี่ประมาณนั้นนะคะโอเคนะคะรีวิวเลยละกันนี่มันจะเป็นรูปแบบใหม่ถ้าทำอย่างเงี้ยมันลำบากยิ่งถ้าใครแบบว่าใช้แบบว่าขวด2ลิตรขึ้นไปเนี่ยโอ้โหบีบทีเมื่อยมือเมื่อยนิ้วนะคะโอเคอันนี้ตัดไปนี่ก็จะทิ้งแล้วนะ ไม่เอาแล้วเอาอันนี้ประมาณ500กว่าเยนนะคะอันนี้400กว่าเยนนะคะบวกลบคูณหารกันเองนะคะ ก็เอาเรามาใส่ตาม ดูวิธีการเลยดีกว่ามันใส่ยังไง นี่นะก็ อ๋อง่ายมากเลยอย่างนี้ ปุ๊บเฮ้ยง่ายว่ะแล้วก็ปั๊มเอา ปั๊มจนกว่า เราจะปั๊มไม่ได้อะจนกว่า นี่อ๋อ เคยเอาพวก เพื่อนๆเคยซื้อไอ้นี่มาใช้มะไอ้ที่รดน้ำต้นไม้ที่มันแบบมันเป็นสเปรย์อ่ะใช้หลักการเดียวกัน อ๋อโอ้ยเริ่มแข็งแล้ว ขวดที่เป็นพลาสติกมันจะเริ่มบีบไม่ได้แล้วมันเริ่มกดไม่ได้แล้วโอ้อย่างนี้ใช้ง่ายกว่านะถ้าเป็นแบบว่าหัวจุกฝาอย่างเงี้ย ฟ้าแนะนำนะ ใช้ได้ดีแต่มันจะเมื่อยตอนเก็บแก๊สนะคะไอ้อย่างนี้ดีกว่านี่ไอ้หกกระดก นี่เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ อันนี้มันเป็นมี refill ขายด้วยนะถ้าแบบว่าทำหล่นทำหายไป แล้วเราก็เปิด นี่ได้ยินเสียงแก๊สป่ะ เลิศนะถ้าไงก็ไปหาซื้อกันมานะคะมี กับฝาจุกเก็บรักษาแก๊สน้ำอัดลมนะคะมันจะมีสองลักษณะนี้2แบบนี้นะคะถ้าไงไปหาซื้อกันมันไม่แพงอย่างที่บอกอันนี้400กว่าเยนอะตีไปนะ400เยนกับ500เยนนะคะ400เยนมันตอนนี้มัน 10,000 เยน 10,000 เยนก็คือ 2,700 บาทอะตีเป็น 3,000 ละกันมันจะได้บวกลบคูณหารง่ายๆก็ถ้า400ก็430 4 32 100กี่เท่าไหร่อ่ะ 1,200แล้วป่ะ นะประมาณนี้นะคะโอ้ยไม่ใช่สิเกิน เท่าไหร่วะ4 4 32 120 บาทแต่อันนี้ <laughs> ลืมบวกลบผิดอันนี้500 5 30 550 บาท ก็ไม่แพงนะก็ใช้ได้นะ คือถ้าแบบปั๊มน่ะดีกว่าแบบบีบนะคะถ้าไงก็ไปหาซื้อมันจะขายตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตร้านไดโซอะไรไม่มีนะเพราะว่ามันไม่ใช่100 เยนตามซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะนะในห้างของญี่ปุ่นมีหมดโอเคนะคะถ้าไงก็รีวิวแค่นี้นะคะถ้าไงหวังว่าคงจะได้ความรู้กันนะคะกับภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ของแปลกๆใหม่ๆที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อคิวะโคเลมาเดโซเลเดวะมาตาไอมาโชเนจุบุจุบุยศชาอย่าลืมนะคะกับ ฝาจุกเก็บแก๊ส ของน้ำอัดลมนะคะบ๊ายบายนะคะแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นย้อนใหม่ทางซังกันนูเกตาร่าทางซัง อิงเดียวจะไนจะไนบ๊ายบาย ไลค์แชร์ repost ให้ด้วยเด้อฮ่าฮ่า